ปัญญาบารมี ซึ่งเป็นขุมทรัพย์อันประเสริฐภายในใจของมโหสถบัณฑิต จึงได้เริ่มแผ่อานุภาพ ให้เป็นที่ประจักษ์ของมหาชนเรื่อยมา ดังนั้น ปัญญาจึงเป็นประดุจแสงสว่าง ทำให้เห็นหนทางดำเนินชีวิตว่า ควรจะเดินไปบนเส้นทางใด บุคคลผู้มีปัญญาเพียงคนเดียว เมื่อชูคบเพลิงแห่งปัญญาอันสว่างไสว นำให้ผู้คนทั้งหลายได้เดินตาม ย่อมทำให้ทุกคน ผู้ที่เดินตามนั้น ไปถึงปลายทางแห่งความสำเร็จสมดังหวัง ปัญญานั้น เราสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ ตามระดับชั้นแห่งการฝึกฝน นั่นคือ ปัญญาขั้นที่หนึ่ง สุตตมยปัญญา ได้แก่ปัญญาที่เกิดขึ้น จากการตั้งใจฟังความรู้ จากท่านผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ ตั้งใจศึกษาจากตำรับตำราทั้งหลาย ปัญญาขั้นที่สอง จินตามยปัญญา ได้แก่ปัญญาที่เกิดขึ้นจากการคิด ค้นคว้า พิสูจน์ ทดลองจนรู้เห็น เกิดผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ปัญญาขั้นที่สามคือ ภาวนามยปัญญา ได้แก่ปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนา เกิดจากการทำสมาธิ กระทั่งใจสงบ พบความสว่างภายใน เข้าไปถึงท่านผู้รู้ ที่สถิตอยู่ในกายมนุษย์ทุกคน ซึ่งท่านสามารถไขปัญหา พาไปสู่ความสำเร็จได้ในทุกเรื่อง ดังนั้น จึงไม่ควรดูหมิ่นปัญญาในทุกระดับ มันศึกษาฝึกฝนเพิ่มพูนสติปัญญา เพื่อชีวิตที่ดีกว่าวันวาน ส่วนว่ามโหสถบัณฑิตนั้น ชีวิตในพระราชวังเป็นเพียงแค่เริ่มต้น เหตุการณ์ภายหน้าจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป